ที่พังงานี่เจ้าพังงาก็อนุรักษ์ประเพณีนะครับเฮ่โชเข้าวัดในว่านาทำบุญชาติเดือนที่พอใจเฮ่โชนะอุทิศส่วนกุศลในบรรพบุรุษเช่นกันนะครับ
ค่ะ อืม
โดยที่วัดสุวรรณคูห้านะครับนาโยที่กระทุ่มตะกั่วถุงนี่แหละครับพุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมงานประเพณีวันชาติเดือนทิพย์นะครับนะ โดยก่อนพิธีทางพระแต่ละหมู่บ้านก็ได้ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ประเพณีเฮ่โชครับหรือว่าเฮ่จาดครับที่มีลักษณะคล้ายๆกับการเฮ่รับอะไรของจังหวัดอื่นในภาคใต้เพื่อเป็นงานบุญใหญ่นะครับสำคัญที่สุดของชาวใต้เรานะครับเป็นความเชื่อว่าผู้พ่อแม่ตายายนะครับนะญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วหรือผู้ที่ตกนรกหรือที่เรียกว่าเปรตเนี่ยได้รับอนุญาตให้กลับมาพบญาติในเมืองมนุษย์นะครับในวันเรม1ค่ำเดือนทิพย์จนถึงนี้แหละช่วงแล้วแต่ว่าใช่ไหมที่มาค่ำเดือนทิพย์นะครับและยังถือเป็นวันรวมญาติอีกด้วยนะครับเพราะนุ่มเฒ่าไปทำงานศึกษาต่อต่างจังหวัดก็พร้อมใจเดินทางกลับมาบ้านนะครับบรรยากาศก็คึกคักเลยครับ
อืม นี่เขาห้ามกันเอาจริงเอาจังมากๆเลยนะ
ก็เข้าใจคำว่าอะไรเฮ้อะไรนะ
แห่ชอ
เฮ้ชอ
ค่ะโดยประเพณีวันซาดเดินซิบข้องทางภาคใต้เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเอาปิ่นโตอาหารค่ะแล้วก็มีนมเดือนซิบเมื่อที่บอกเนี่ยแหละฉันว่ามีบางทีมีนมตอมนมเทียนนะคะนมถอนตายนมไร่ลาวซึ่งก็มีข้าวพองนะนมลานมบานี่แหละค่ะมารวมกันทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษค่ะแล้วก็เขียนชื่อบรรพบุรุษที่ว่าล่วงลับไปแล้วแล้วก็ทำพิธีบังสุกุลแล้วก็มีการวางข้าวสารอาหารแห้งข้องข้าวว่านนมซาดเดือนซิบรวมไปถึงตางเมื่อที่บอกทางเรียนทางแบงค์นี่แหละค่ะเอาไปว่างที่ลานชิงเปรตก็จะมีกลุ่มชาวมอแกนที่พังงานะกลุ่มชาวมอแกนหรือว่าไทยไม่หรือชาวเลนี่แหละค่ะมารวมกันรับบุญเป็นประจำทุกปีสำหรับปีนี้ก็มีผู้ที่เข้ารวมประเพณีว่า 1,000 คนค่ะบรรยากาศก็คือครั้งมันที่เราเห็นแรกเดียวนั่นแหละค่ะ
ครับนายทรูวัดที่เพชรพูดกับนายกอบตกระทุ่มเกกาโบประเพณีเฮโชในอดีตเนี่ยของชาวบ้านกระทุ่มนั้นกับเริ่ม เข้าทรูวันเรมขำเดือนทิพย์เนี่ยเป็นวันรับตายายนะครับนะแต่ละหมู่บ้านก็ได้ใช้ไม้ไผ่เนี่ยทำเป็นราวแขวนตั้งไว้ตามร้านค้านะครับศาลาหมู่บ้านให้ชาวบ้านได้รวมกันนำสิ่งของต่างๆทางสินค้าเกษตรอุปโภคบริโภคมาแขวนรวมกันอ๋อนี่ทำเป็นโฉเลยนะ
อืม
พอถึงวันเนี้ยวันตรงตายายก็แต่ละหมู่บ้านก็ช่วยกันแบกนะครับแปลกดีนะ แล้วก็ให้ขบวนนะครับไปถวายวัดปัจจุบัน5เลยยักษ์แล้วชาวบ้านในพื้นที่รองรักสืบสานไว้แม่ประเพณีนี้สู้หน้าไปตามกาลเวลานะครับโอนาเล่ละเขาให้โฉนะ
ค่ะ เขาแห่ชอ
ที่อื่นนี่เขาให้มับ
แห่มับ
ทีนี้เขาให้โฉแต่โฉเนี่ยเขาไปพูกไว้ตามร้านค้า
อืมซึ่งก็แคร์เป็นไม้ไผ่เหมือนดักแต่เดียวนะอ่ะ
แบกกันมานะ
ค่ะ